สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปะแล่มปะแล่มนะฮะ วันนี้มาพบกับผมในเกม Backpack Battles นะครับ ซึ่งวันนี้ฮะ ไป <laughs> ไปอีกแล้ว ไปอีกแล้วเออ sell change trade change limit เอาอันนี้มาด้วย เอาอันนี้มาด้วย แล้วก็เอาอันนี้มาด้วย อืม จัดเต็มฮะ พอดีว่ามีคน request มาหลายเกมอยู่นะ มีคน request มาหลายเกมอยู่ฮะ แต่ทีนี้ผมก็ยังเลือกไม่ได้นะครับว่า เอ๊ะจะเล่นอะไรดี จะเล่นอะไรดี อ่ะสำหรับเกมนี้นะฮะ ก็เดี๋ยวเอาอาวุธมาก่อน <laughs> อาวุธมาก่อน อาวุธมาก่อน อ่าฮะ แล้วก็มีตากะโหลก ตากะโหลกเหรอ ไม่เอาดีกว่าเนาะ เกมนี้ไม่เอาฮะ ไม่เอา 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 อืม เดี๋ยวเอาอันนี้วางไว้ตรงนี้ แล้วก็หนามครับ วางไว้ตรงนี้ก่อน เอากระเทียมออกมาอีกหัวหนึ่ง แล้วไปกันเลยฮะ มีใครเขา request อะไรมาบ้างนะ ใส่กล่องของขวัญใช่ไหม กล่องของขวัญ เออ แล้วก็มีอีกสายหนึ่งสายไพ่ใช่ปะ สายไพ่ แต่วันนี้ไม่ได้ ไม่ได้ Reaper ฮะ ผมก็เลยมองว่าถ้าสมมติผมเล่นที่ Berserker เนี่ย เล่นสายไพ่ที่ Berserker ผมว่ามันไม่น่าจะพิรมเท่าไหร่ เนาะ อ่ะ เดี๋ยวเอาไปเล่น เอาไปเล่นกับ Reaper ดีกว่านะ เดี๋ยวให้ผมคิด comp ขอเวลาคิด comp นิดนึงว่าสายไพ่เราจะเล่นคู่กับอาวุธอะไรดีนะฮะ อ่ะ โอเค ตอนนี้ยังนึกอะไรไม่ออกครับ รวมทอสไปก่อน รวมทอสไปก่อนฮะ นึกอะไรไม่ออกเลย เล่นอะไรดีนะ เล่นอะไรดี ผมก็อยากจะเล่นแส้คู่นะ อยากจะเล่นแส้คู่ฮะ แล้วก็ระดม item ประเภทแบบ อืม เอากูเบิร์ดมาก่อน กูเบิร์ดมาช่องมา แส้คู่ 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 เอานี้มา เอาอันนี้มาหนึ่ง นี้มาสองครับ แล้วก็เอานี้มาอีกหนึ่ง เอากล้วยมาอีกหนึ่งฮะ reload หนึ่งที เอาหนามไหม ไม่เอา เอานี้มา อันนี้มา reload หนึ่งที มีกล้วยอีกลูกหนึ่ง โอเค ล็อกไว้ฮะ ล็อกไว้ ล็อกไว้ อันนี้วางไว้ตรงนี้ หนึ่งและสองครับ แล้วก็ขยับมาหน่อยหนึ่ง ขยับมาฮะ แล้วก็ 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 นี่วางไว้ตรงนี้ เอากล้วยวางไว้นี่ครับ เวสโซนครับ วางไว้ตรงนี้หน่อยหนึ่ง นี่วางไว้ตรงนี้ฮะ ไปกันต่อครับ คือนึกอะไรไม่ออกรวมกูเบิร์ดไว้ก่อนนะฮะ กูเบิร์ดออกมา เอากูเบิร์ดมา steel กูเบิร์ดต้องมีฮะ แล้วเราเดี๋ยวจะหาแส้สองอันนะฮะ วันนี้แส้สองอัน ส่วน item ที่เหลือคิดว่าน่าจะต้องเป็นอะไรอะใจดำเหรอ มีใจดำแหละหนึ่งอย่างฮะ เพราะเป็น item หนึ่งที่สามารถลบ debuff ฝ่ายตรงข้ามได้นะ แล้วก็อะไรอีกอะ ผมนึกไม่ค่อยออกเลยอะ นึกไม่ค่อยออก น่าจะเป็น item ประเภทที่เร่งความเร็วฮะ เร่งความเร็วแส้เราต้องเร็วไว้ก่อน อืม ใช่ แส้เราต้องเร็วไว้ก่อนฮะ หยิบอันนี้ออกมาอีกอันหนึ่ง แล้วก็หยิบอันนี้ออกมา ปั๊บ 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 อืม วางไงดี วางแบบนี้แล้วกันฮะ นี้หนึ่ง นี้สอง นี้สาม โอเค reload หนึ่งที มีอะไรให้ใช้ มีตาเลือดออกมา นี้ออกมา แล้วก็หยิบมาขวดหนึ่ง ไม่รู้หยิบมาทำไมฮะ reload หนึ่งที บลูเบอรี่อีกลูกหนึ่งฮะ ล็อกนี้ไว้หน่อยหนึ่ง แล้วก็มีถ่าน มีขวานแต่วันนี้ไม่เอานะ ขวานนะไม่เอาฮะ reroll หนึ่งทีหยิบ อันนี้ออกมา แล้วก็ ล็อกอันนี้ไว้ไปกันต่อครับ ขวานไม่ได้เล่น ไม่ได้เล่นฮะ ไม่ได้เล่น ฝ่ายตรงข้ามฮะ มี hero sword หนึ่งแล้วก็ธนูอันหนึ่ง แต่เรามีโล่นะ เรามีโล่ฮะ ดาบเขาตีเร็วกว่าแต่ธนูเขานี่สิ กันไม่ได้นะ แต่เรามีอะไรที่ฮิวได้ฮะ กูเบิร์ดเราฮิวได้นะ ฮิวได้ฮะ เนี่ยคิดว่าน่าจะได้เปรียบตรงนี้ หายห่วงฮะ หายห่วงเลยลอตตี้ จะว่าไปมันต้องย้ายมาฝั่งเดียวกัน <laughs> เล็กๆน้อยๆฮะ เล็กๆน้อยๆ เออ ไอเนี้ยมันจะเพิ่ม damage ได้นะครับ แต่ผมก็แยกกันวาง ไม่เป็นไร เดี๋ยวรวมกับกูเบิร์ดไปแล้วฮะ รวมกูเบิร์ดไปแล้วก็มีอะไรให้ใช้ อืม เมื่อกี้ผมบอกจะเล่นอะไรนะ เล่นแส้ใช่ไหม เล่นแส้ก็จะมีตัวนี้ฮะที่ช่วยได้นะก็คือ ของใดก็ตามที่ถูก craft ออกมาจะลดการใช้ stamina ลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนตรงนี้ไม่ช่วย อันนี้ไม่ช่วย อันนี้จะเพิ่มดามเอ้ย เพิ่มเปอร์เซ็นต์ของ stamina ในการ regen นะฮะ แต่ผมเอาเป็น smithy มา smithy มา ส่วนตัวนี้เป็นอันเลดฮิล เฮ้ย น่าสนใจ ผมหยิบมาก่อนแล้วกัน หยิบอันนี้ออกมา reroll หนึ่งทีมีช่องมาเพิ่ม ช่องมาเพิ่ม reroll เอาอันนี้มาอีกฮะ แล้วก็มี reroll เอิ่ม เดี๋ยวนะ waste zone หนึ่งสองสาม waste zone มันเยอะ เยอะนะ เอ๊ะ เดี๋ยวผมเอาดาบไม้มาก่อนแล้วกัน นึกอะไรไม่ออกฮะ reroll หนึ่งทีหยิบอันนี้มาอีกหนึ่งฮะ แล้วก็เมื่อกี้เหมือนจะหยิบขวดยามาไม่ใช่เหรอ ได้หยิบมาปะ ไม่ได้หยิบ reroll หมดแล้วฮะ หมดแล้วหมดแล้ว แล้วก็อ่ะเดี๋ยวผมนี้วางไว้ตรงนี้ก่อน หนึ่งและสองครับ อันนี้วางไว้ตรงนี้ อันนี้วาง วางไว้ก่อน วางวาง วางไว้ฮะ วางไว้ วางไว้ อ่า นี่วางไว้ วางไว้ วางไว้ อืมฮึ ไปกันต่อครับ วางไว้ก่อน วางไว้ก่อน ไฟตรงข้ามมามีกระทะ กระทะ กระทะ ของเรามีสองอย่างนะฮะ สองอย่างเลย ทอสนี่ก็มีโอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะบวกหนึ่ง damage นะ ตอนนี้ damage เขาห้าหน่วยแล้วฮะ เยอะมาก หวังผลได้ไหมใน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หวังผลแทบไม่ได้ฮะ ดูดิตัวเลขไม่กระดิกเลย ไม่กระดิกเลยลอตตี้ โอเค เรามีกูเบิร์ดมา และไอตัวนี้มันก็เอา เอา regen เราไป เอ้ยไม่ใช่ เอา buff เราไปนะ เอา buff เราไปนะฮะ เอา buff เราไป อืม นี่ก็ดี เดี๋ยวตอนนี้ผมกำลังหาแส้อยู่นะฮะ หาแส้อยู่ หาแส้อยู่ อ่ะ หยิบนี้ออกมา reroll หนึ่งทีมี กล้วยอีกแล้วเหรอ กล้วย อันนี้มาอีกหนึ่ง อืม เอาวางวางไว้ก่อนนะ วางวางไว้ก่อน ผมยังไม่มีเวลาจัดมันนะ ยังไม่มีเวลาจัดเลยฮะ เดี๋ยวเอากล่องของขวัญมาด้วยฮะ เพราะว่าผมต้องการ แร่สีแดง อ่า ถุงมือครับข้างหนึ่งนี้ออกมา reroll อีกทีหนึ่ง อันนี้สามบาท สามบาทมีตังค์เท่าไหร่หนึ่งบาท งั้นผมขายอันหนึ่งแล้วกัน ผมอยากรู้ไง ตากับข้าวฮะ อืม มีตากับข้าวก็ดี มีตากับข้าวก็ดีนะฮะ มี มีก็ดี มีก็ดี อ่ะ เดี๋ยวผมจัดของใหม่ แป๊บหนึ่งนะฮะ โอเค ประมาณนี้ครับ ไปกันต่อฮะ ผมยังไม่ไปยุ่งกระเป๋าตัวนี้นะ เดี๋ยวผมหาแส้ก่อน หาแส้ก่อนแล้วก็ fanny pack ฮะ fanny pack เยอะๆหน่อยนึง ตอนนี้คิดว่าน่าจะได้แล้วล่ะ น่าจะได้ damage ขึ้นละเจ็ดห้าเจ็ดห้าเจ็ดห้าแปดแรงอยู่นะ แรงอยู่ครับ ตีได้เรื่อยๆนะ วางคอมนี้ไปเถอะ วางคอมนี้ฮะไปเรื่อยๆ อ่า ฝ่ายตรงข้ามยังไม่ได้มีอาวุธนะฮะ ยังไม่ได้มีอาวุธ เอามาแล้วครับปึ๊บ อือหือ มาแล้ว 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 อ่า นี่วางตรงนี้หนึ่งอันนี้ออกมาฮะ มีแส้ นี่อีกอันหนึ่ง แส้ไฟปะล่ะ ไม่เอาดีกว่าเนาะ ไม่เอาฮะ ไม่เอา มีของดูดเลือดฮะ ส่วน Corrupted Corrupted วันนี้ผมว่าผมจะไม่ใช้มันนะ ว่าจะไม่ใช้ฮะ เอ๊ะ เรา เอ้ย ใช้ดิ ต้องใช้นี่หว่า อืม สำหรับอันนี้ อันนี้มันจะลบ debuff ตัวเองสะท้อนให้คนอื่น ไม่ใช้ อันนี้ใช้ ใช้ reload หนึ่งที แส้มาแล้วฮะ แส้มาแล้ว แล้วก็ถุงมือ อ่ะ เดี๋ยวผมหยิบมาหน่อยนึง หยิบมานิดนึงฮะ แล้วก็ อ๋อ ผมอยากจะ craft อ่ะ อยากจะ <laughs> อยากจะ craft นะ แต่ไม่รู้จะวางยังไง อันนี้วางไว้ตรงนี้ หนึ่ง สอง ครับ อันนี้เดี๋ยวผมต้องต้องรวมกับ ไอเทมธาตุ dark ใช่ฮะ ต้องใช้กับไอเทมธาตุ dark อันนี้วางไว้ตรงนี้ แล้วก็อันนี้วางไว้นี่หนึ่ง แล้วก็สอง โอเค ไปกันต่อฮะ แส้สองอันนะครับวันนี้ เป้าหมายของเราคือแส้สองอัน เอาตี ตีไปก่อน ตีไปก่อน ตีไปก่อนฮะ ตีไปก่อนนะตี ได้ไหม ได้อยู่ ได้อยู่ ได้อยู่ฮะ ตอนนี้ stamina ของเราก็ค่อนข้างน่าเป็นห่วงนะ ค่อนข้างน่าเป็นห่วงครับ เพราะอาวุธเรามีสามชิ้นนะครับ แต่คิดว่าน่าจะได้อยู่นะ ไม่มีปัญหาครับ ไม่มีปัญหาอะไรเลย ลอตตี้ เรียบร้อย อือฮึ แล้วก็อะไรใช้อีกหมวกกันน็อกครับ หยิบมาก่อน เอานี้ออกมาฮะ Falcon Blade มาแล้วครับ reload หนึ่งที หยิบอันนี้มาหนึ่ง หยิบอันนี้มาสองฮะ ชุดเกราะ อ่ะ หยิบมาก่อน reload หนึ่งที หยิบอันนี้ หยิบอันนี้ฮะ หมดแล้วครับ ตังค์ ตังค์หมดแล้ว ตังค์หมดแล้ว เดี๋ยวผมจัดของใหม่แป๊บหนึ่งนะฮะ โอเค ประมาณนี้ครับ ไปกันต่อฮะ ฝ่ายตรงข้ามฮะ มีกระทะเดียว เอ๊ะ เดี๋ยวนะ เขาจะเล่นอะไรเนี่ย กระทะพิษเหรอ ใช่ฮะ น่าจะเล่นกระทะพิษ ตอนนี้แส้ผมความเร็วอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด ช้ามากๆฮะ ช้ามากๆ ช้าจนตอนนี้ผมอาจจะต้องแบบว่าเปลี่ยนกูเบิร์ดนะฮะ เปลี่ยนกูเบิร์ด damage ขึ้น สามสิบสาม สามสิบสี่ ฮะ ฝ่ายตรงข้ามไม่มี buff ให้ลบแล้วนะ ของเราก็มีไอ้ตัวนี้ลบ buff อยู่ ไอ้ตัวนี้ลบ buff อยู่ แต่ประเด็นของของมันก็คือเขาอะเป็น dark นะฮะ เขาเป็น dark นะครับ ผมเนี่ยอยากได้ของ dark นะ แล้วก็ของของเราวันนี้ฮะ เอาอะไรมาใช้ดี อืม เอาเป็นชาแมนมาแล้วกันฮะ ชาแมนมาแล้วกัน อันนี้วางไว้ตรงนี้ อันนี้หนึ่งหนึ่ง แล้วก็ยืมอันนี้ออกมาอีกหนึ่งฮะ อันนี้วางไว้ตรงนี้ ชาแมนผมไม่ได้แบบว่าหวังจะใช้อะไรมันมากมายนะฮะ ไม่ได้หวัง ไม่ได้หวังจริง คือถือถือมางั้นแหละ เดี๋ยวผมขายทิ้ง <laughs> เดี๋ยวผมขายทิ้งเลย เออ อันนี้ไป craft ไป craft ต่อไป อันนี้วางไว้ตรงนี้ฮะ แล้วก็กูเบิร์ดตัวนี้เดี๋ยวผม ซื้อมานิดนึง ดูก่อน ดูก่อนนะฮะว่า เอ๊ะ มันจะใช้งานยังไงดี เอามาเป็นเปลี่ยนเป็น กูเบิร์ดชีสดีไหมนะฮะ reroll หนึ่งทีมีตาช้างออกมาด้วย ตาช้างเนี่ยเอามาใส่กับ Falcon Blade เนี่ยน่าสนใจนะฮะ น่าสนใจ reroll หนึ่งที อืม ตาเลือด ตาเลือดเดี๋ยวผมหยิบมาก่อน อ่า หยิบมาวางไว้ตรงนี้ เอ้ย ช่องนี้มาวางไว้ตรงนี้ฮะ reroll หนึ่งที อืม โอเค ประมาณนี้ครับ ไปกันต่อฮะ ผมยังหาหัวใจไม่เจอนะครับ ยังหาหัวใจไม่เจอ อาร์ตี้ Falcon Blade ตีสองที ตึกตึก ตึกตึก อือตึกตึก ไม่รู้ว่าอะไรดีกว่ากันนะ ระหว่างแส้กับ Falcon Blade <laughs> ระหว่างแส้กับ Falcon Blade เนี่ยผมนึกไม่ออกเลยนะ เอาอันนี้มาอีกอันหนึ่ง ปั๊บ อืม เดี๋ยวนี้ผมล่นขึ้นไปอันหนึ่ง อ่า นี้วางไว้ตรงนี้ฮะ เดี๋ยวเอาหอยทากลงมาอันหนึ่ง แล้วก็มีตากะโหลกออกมา ซึ่งผมไม่ได้เล่นนะ อันนี้ไม่เอา reroll เม็ดนี้เอาวางไว้ตรงนี้ อันนี้เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อน อันนี้วางไว้ตรงนี้ฮะ reroll หนึ่งที อันนี้เอาไปอีกอันหนึ่ง ผมยัง ฮะ นี่ไง มาแล้วฮะ หัวใจ มาแล้ว แล้วก็มงกุฎ มงกุฎเรามีมานาไหม ไม่มีฮะ ไม่มี เพราะฉะนั้นอันนี้ผมขายทิ้งไป อันนี้วางไว้ตรงนี้ นี่วางไว้นี่ฮะ อันนี้ อืม โอเค ไปกันต่อฮะ ซื้อมาทำไม ฝ่ายตรงข้าม มันสามารถที่จะลบ อ่า ลบได้นะ ลบ buff ฝ่ายตรงข้ามนะ ผมก็เลยซื้อมานะครับ ซื้อมา โอเค ตอนนี้เพิ่ม max เลือดขึ้นมาแล้วฮะ แซ่ผมตอนนี้ความเร็วอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่ง อืม ดูไม่ทัน ดูไม่ทัน ไม่รู้ว่าแซ่หรือ Falcon Blade จัดการไปนะฮะ ดูไม่ทันเลยทีเดียว อันนี้วางไว้ตรงนี้ หนึ่ง สอง ครับ แล้วก็ ไม่จำเป็นต้องอันเลย หยิบอันนี้มาแล้วกัน หยิบอันนี้มาฮะ อันนี้วางไว้นี่ หนึ่งและสอง นี่ไงของดี เอาอันนี้มาใช้ดีกว่าฮะ <laughs> อันนี้มาใช้ดีกว่า ไอ้กูเบิร์ดนี่ขายไปซื้อนี่มาหนึ่ง อันนี้มาสองฮะ reroll หนึ่งที ผมกำลังหาแส้อยู่ เอ่อ อันนี้ไม่มีเกาะแล้ว reroll เอานี้ออกมา อันนี้ออกมา reroll เอานี้ออกมาอีก แล้วก็หนามไม่เอา อันนี้ไม่ใช้ฮะ reroll อืม จะว่าไป แส้ผมไปไหน แส้หมดแล้วเหรอ หมดแล้วเหรอ อืม แส้ เดี๋ยวผมจัดของใหม่แป๊บหนึ่งนะฮะ โอเค ประมาณนี้ครับ ไปกันต่อฮะ มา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  ไฟตรงข้ามมามีกระทาคลีครับ เดี๋ยวเขาจะ <laughs> สร้างคลีให้กูเบิร์ดเนี่ย เอ้ย ไม่ใช่ ให้ป๊อปเหรอ สร้างคลีให้ป๊อปฮะ เอาลอตี้ อืม เดี๋ยวนะ อะไรมันแรง เดี๋ยวดูก่อนอะไรมันแรง แซ่ผม สี่สิบห้าฮะ Falcon Blade สิบแปด ก็แรงอยู่นะ แรงอยู่ฮะ แรงอยู่ แล้วแซ่อันที่สองผมอยู่ไหนก็ไม่รู้ฮะ ไม่รู้เลย เออ ไม่รู้เลย ไม่รู้เลยจริงๆ อันนี้ อันนี้พอละ reroll นี่ไงแส้ผมอีกอันหนึ่งฮะ แส้อีกอันหนึ่งอยู่ตรงนี้ แล้วถ้าสมมติผมวางแบบใหม่อะได้ไหม วางแบบใหม่ได้ไหม เหมือนจะไม่ได้ฮะ เหมือนจะไม่ได้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมต้องเอามาวางไว้ฝั่งนี้ เอามาวางไว้ฝั่งนี้ครับ แล้วก็ของประเภทธาตุ dark ครับ เอามาวางไว้นี่ แล้ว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 อันนี้วางไว้ตรงนี้ฮะ ได้สองจุดเหรอ ได้สองจุดฮะ ส่วนถุงมือ ถุงมือวางไว้ตรงตรงนี้หนึ่งอัน ไม่ก็ตรงนี้หนึ่งอันฮะ แล้วก็ตรงไหนอีกหนึ่งอันนะ ผมต้อง craft อีกช่อง <laughs> ช่องไม่พอ ช่องไม่พอฮะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมวางไว้นี่ก่อนแล้วกัน วางไว้ตรงนี้ นี่หนึ่ง นี่สองครับ ปลอกคอวางไว้นี่ ส่วนชีสผมขายทิ้งไปฮะ มันเยอะเกินไปหน่อย บลูเบอรี่ขายไปฮะ ไม่ได้ใช้ อันนี้ วางไว้ตรงนี้ ถุงมือออกมา อันตากับข้าวขายทิ้ง อันนี้ขายไปฮะ แล้วก็ตาเลือด วางไว้ตรงนี้ อันนี้ได้ ได้ dark มาสองชิ้นเองอะ สองชิ้นเองฮะ สองชิ้นเอง กูเบิร์ดตัวนี้ขายทิ้งไปฮะ อันนี้วางไว้ตรงนี้หนึ่ง นี้สอง อ่ะฮะ reroll หนึ่งที อันนี้ออกมา มาเดี๋ยวผมหาหาธาตุดงธาตุ dark ก่อน ถุงมือนี้จำเป็นอยู่ไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ พอแล้วฮะ มันวางได้แค่นี้แหละ ถุงมือเต็มแล้วครับ reroll หนึ่งที มีเม็ดนี้ออกมาอีกอันหนึ่ง ใส่ไว้ตรงนี้แล้วกัน เอามาตัดเลือดฮะ ตาช้าง ตาช้างเอาวางไว้ตรงนี้ อันนี้ วางไว้นี่ แล้วก็ดึงอันนี้ออกมา reroll หนึ่งที มี เม็ดนี้อีกเม็ดหนึ่ง อืม มีตาเลือดด้วย ตาเลือด <laughs> รวมถุงมือไปฮะ ถุงมือคือประเด็นคือถุงมือเนี่ยมันอะไรก็ได้นะฮะ อะไรก็ได้ทั้งนั้นแหละ อ่ะ reroll หนึ่งทีมีเม็ดสีฟ้าใช้ไหม ไม่ใช้ฮะ ไม่ใช้ อืม อันนี้อ่ะ ไม่ใช้ เดี๋ยวเอาหมวก เอาหมวกกันน็อกมาฮะ ไป พอแล้วครับ ไปกันต่อฮะ ไฟตรงข้ามครับ เป็นคอนสตันนะ คอนสตัน แล้วเดี๋ยวนะ เขาจะรวมไฟเหรอ จะรวมไฟฮะ อาราตี้ ตี damage ยิบย่อยมาก แล้วก็ถี่มากด้วยนะ <laughs> damage ถี่มากๆเลยครับ ถี่มากๆเลย อืม โอเค เรามีแส้นู่นนี่นั่น เรามีนู่นนี่นั่นแล้วฮะ reroll เออ ดึงอันนี้ออกมา ดึงอันนี้แล้วเนี่ย เป็นเหมือนมันจะมีเม็ด อ๋อ มันอยู่ข้างล่าง อยู่ข้างล่างนี้ฮะ แล้วก็ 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 reroll ตามหมาป่าตรงนี้ ไม่เอา เอ้ย จะว่าไปเม็ดสีชมพูมันต้องใส่กระแส้นี่ใช่ไหม เออ ผมก็ลืมไปเลยฮะ ลืมไปเลย เม็ดสีชมพูว่ามันช่วยในการลบ ลบ buff นะฮะ ลบ buff ลบ buff อันนี้เอาออกมาอันหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เอาวางไว้ตรงนี้ฮะ แล้วก็อันนี้ขายทิ้งไปเลย เม็ดสีเหลืองไม่เอาแล้วฮะ ไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้ว อันนี้มาอันนึง ดึงออกมาก่อน reroll หนึ่งที ผมต้องหาอะไร Corrupted Crystal ฮะ Corrupted อันนี้ เออ อันนี้มีธาตุ dark ด้วยนี่ ผมก็ว่าอยู่ ผมก็ว่าอยู่ อันนี้วางไว้ตรงนี้ หนึ่งและสองครับ ปลอกคอมาวางไว้ฝั่งนี้ บ้าง โอเค ประมาณนี้ครับ ไปกันต่อฮะ เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งผมจัดของใหม่ อีกแป๊บหนึ่ง อีกแป๊บหนึ่ง ฝ่ายตรงข้ามมาเป็นคอนสตันสายโมเตนนะฮะ เป็น เออ เป็นสายหนึ่งที่ผมอยากเล่นมากเลยนะ เพราะว่ามันแรง หรือเปล่า มัน <laughs> มันแรงหรือเปล่า ตอนนี้ผมแบบลบ buff แบบกระจุยกระจายอะตอนเนี้ยกระจุยอะกระจุยฮะ เดี๋ยวอันนี้ไม่เอาแล้ว reroll Corrupted ครับ วางไว้ตรงนี้ฮะ วางไว้ตรงนี้แล้วไอ้เม็ดนี้ เม็ดนี้ เม็ดนี้ เม็ดนี้วางไว้ตรงนี้แล้วอันนี้ผมจะต้องไปรวมที่ไหน อืมเอามารวมตรงนี้แล้วกัน ปลอกคอนี่ผมขายทิ้งอะผมไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้ว เม็ดแดง เม็ดแดง อืม มันไม่มีช่องให้ให้ใช้งาน <laughs> มันไม่มีช่องให้ใช้งาน เออ เม็ดแดง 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 เอานี้ออกมาก่อน หนึ่งและสองและสามฮะ เม็ดฟ้าขายทิ้งไปฮะ reroll ผมต้องหา Corrupted อีกฮะ อันนี้ล่ะ ปั๊บ โอเค ตาเคมีฮะ ขายไป reroll หยิบอันนี้ เอ่อ ขออีก อันเนี้ย dark เหมือนกัน อันนี้หมวกกันน็อกพอแล้วมั้ง หมวกกันน็อกพอแล้วฮะ หมวกกันน็อกพอแล้ว เรามีว่างอยู่สองอัน ว่างอยู่สองอันใช่ไหมอ่า นี่วางไว้ตรงนี้หนึ่งอันฮะ อันนี้ออกมาวางไว้ตรงนี้หนึ่งอัน แล้วก็ reroll ตาปั๊บ ตาสายฟ้าฮะ อันนี้ดึงออกมาทำไมก็ไม่รู้ reroll หนึ่งที ล็อกอันนี้ไว้ไปกันต่อฮะ มีหมวกกันน็อกกันรวมรวมไปอะรวมรวมไปเถอะ รวมรวมไปฮะอาตี้ โอ้ย stun ด้วย stun นี่เรา stun กันรัวๆฮะ stun กันรัวๆ คือ Falcon Blade เราตีสองครั้งนะฮะสองครั้งนี่โอกาส stun เราก็เยอะอยู่นะ <laughs> stun เป็นวีอะ stun เป็นวีฮะปึ๊บ แล้วฝ่ายตรงข้ามไม่มี buff damage เราเท่าไหร่นะสี่สิบเจ็ดหน่วย สี่สิบเจ็ดหน่วยก็ถือว่าแรงนะฮะ แรงแล้วมีอะไร <laughs> Bobberman อ่ะ นี่วางไว้ตรงนี้ นี่วางไว้ตรงนี้ก่อน อันนี้ได้กี่ดาวสี่ดาวแล้วฮะ อันเนี้ย อันนี้ถ้าผมจะวางมันก็วางได้นะ วางตรงนี้ได้ วางไหมเอาวางไป วางไปฮะ reroll หนึ่งที อันนี้มาอีกหนึ่งอัน reroll ถุงมือพอแล้ว reroll อืม มีชีสมีอันนี้ด้วย เอาอีก เอาอีก มีตา นี่ มีตาเลือด มีตาเลือดฮะ ขอ อันนี้ถ้าสมมุติใส่ resist debuff resist debuff อืม ไหนๆก็ไหนๆฮะ ใส่เข้าไป มีของให้ใช้ใช้ไปฮะ อ่ะ เดี๋ยวผมจัดของใหม่แป๊บหนึ่งนะฮะ โอเค ประมาณนี้ครับ ไปกันต่อฮะ ไหวปะน่าจะไหวแหละ จัดระเบียบใหม่แล้วนะ กรอบมี หนึ่งร้อยสามสิบ หน่วย ฝ่ายตรงข้ามเล่น Dark Lantern นะ Empower ขึ้น แปด ขึ้น เก้า แล้ว เฮ้ย ฝ่ายตรงข้ามตายแล้วเกิดใหม่ฮะ ตายแล้วเกิดใหม่ damage หกสิบห้า ครับ ไม่ได้แบบหวือหวานะ ไม่ได้แบบหวือหวาฮะ แต่ Falcon Blade นี่หวือหวามาก <laughs> Falcon Blade เนี่ยจะแรงกว่าเขาฮะ แรงกว่าเขากว่าพวก เออ อ่ะ หยิบอันนี้ออกมาก่อนหนึ่งฮะ แล้วก็เอาอันนี้ใส่ตรงนี้ไป อันนี้ตาเลือดครับ ใส่ไว้ แล้วก็ อืม อันนี้ใส่อะไรได้อีก ใส่ได้เยอะนะ ใส่ได้เยอะฮะ ใส่ได้อีกเยอะ อืม อันนี้ก็ accessory อันนี้เอาออกมา เมื่อกี้เราได้เปิดขวดปะ ได้เปิดขวดไหม เหมือนจะไม่ได้ อันนี้ขายฮะ ขาย อันนี้ขายไป wave ที่สิบห้าแล้วด้วย reload หนึ่งที มีอะไรให้ใช้อีกไหม อืม เหมือนจะไม่มีแล้ว เดี๋ยวผมหาแร่ใส่เล่นแล้วกันนะ หาแร่ใส่เล่น ตอนนี้เราตัดเลือดเท่าไหร่ อันนี้หกสิบแล้วนะ อันละสามสิบฮะ หกสิบ อันนี้อะไรอีกสี่สิบ ร้อยพอดีฮะ เอ้า ร้อยไปแล้วนี่หว่า ร้อยไปแล้วฮะ ตัดเลือดเป็นร้อยแล้ว reload หนึ่งที เม็ดแดง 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 อ่านี่เม็ดแดงครับ วางไว้ตรงนี้ reload อีกที อันนี้ อ่ะ นี่วางไว้ตรงนี้แล้วกัน นี่ขายไป ขายไป ส่วนอันนี้ ช่างมันแล้วกันฮะ ไปกันต่อครับ ไฟตรงข้ามฮะ จะลบ buff เรา จะลบ buff เรา เรามีเกาะร้อยเก้าสิบแล้วนะฮะ ร้อยเก้าสิบ อาร์ตี้ ไฟตรงข้ามฮิวได้ไหม เหมือนจะฮิวไม่ได้ เขาก็บวกศูนย์มาเนี่ย ใช่นะฮะ บวก ใช่ บวกศูนย์ ฮิวไม่ได้แล้วครับ ฮิวไม่ได้แล้ว เกาะเราอีกสองร้อยแล้ว มาจากไหนวะเนี่ย เกาะเรามาจากไหนอะ ร้อยหกสิบ ร้อยหกสิบสี่ เกราะเรามาจากไหนอะ ร้อยสิบหก หรือว่าผมดูผิด <laughs> ผมดูผิดหรือเปล่า หืม ดูผิดหรือเปล่า เฮ้ย อันนี้ Start Battle Effect น่าสนใจนะ แต่ไม่เอาดีกว่า ช่องไม่พอฮะ อันนี้ไม่เอาขายทิ้งไปฮะ แล้วก็ อันนี้เอาวางไว้ตรงนี้ก่อน อันนี้วางไว้ตรงนี้ก่อน อ่ะ โอเค เหมือนจะลืมอะไรสักอย่าง เอ๊ะ เรามีเกราะจากตรงไหนอะ ไม่มีเนาะ มีไอ้นี้ ไอ้นี่สองขวด หรือว่ามันเปิดจากสองขวดนี้ หรือเปล่า ผมว่าใช่ อ่ะ โอเค ไปกันต่อฮะ ตังเหลือละสี่ร้อย แล้วทีนี้กล่องของขวัญเราก็ไม่ออกเนาะเกมนี้ ไม่ออกฮะ เกาะร้อยเก้าสิบหน่วย ร้อยเก้าสิบ อืม อ๋อ ที่มันเพิ่มขึ้นมาเพราะผมเปิดขวดนั้นพอดีแน่เลย นี่ไง ร้อยเจ็ดสิบ อุ้ย ฟาดเอา ฟาดเอาฮะ ถือว่าดี ถือว่าดี แล้ว Falcon Blade damage ยี่สิบ ไอ้นี่เจ็ดสิบกว่า เจ็ดสิบกว่า อ่ะ ไปกันต่อฮะ wave ที่สิบเจ็ดฮะ wave ที่สิบเจ็ดแล้ว อันนี้ขายไป reload หนึ่งที มาหาของหน่อยนึง มีอะไรน่าสนใจบ้าง ไอ้ตัวนี้ป้องกันปิดตา ป้องกันปิดตา reload อันนี้วางไว้ได้นะ วางไว้ตรงไหนได้ วางไว้ตรงไหนได้ เอ่อ อันนี้วางไว้ตรงนี้ เม็ดนี้วางไว้ตรงนี้ โอเค อันนี้วางไว้ตรงนี้ อ่ะ reload หมดแล้วมั้ง หมดแล้วฮะ ไปกันต่อครับ ลดความเร็วไปที่ ศูนย์จุดสี่ แล้วกันนะ เดี๋ยวเราดูก่อนนะว่าแส้เราเนี่ยลบ buff ได้กี่อย่างกันนะ ต่อ ต่อครั้งนะ ปึ๊บ ไม่ลบเว้ย ไม่ลบ ปึ๊บ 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 หนึ่งสอง โอเค ลบหนึ่งสอง หนึ่งสอง ต้องดู นี่ หนึ่งสองสาม ฮะ ไอ้กิมโตนมัน มันลบได้ด้วยนะ มันลบได้ด้วยฮะ เกราะ ร้อยเจ็ดสิบ ร้อยหกสิบ ถือว่าดีนะ ฝ่ายตรงข้ามฮิวตัวเองไม่ได้เลยฮะ ฮิวไม่ได้เลย ฮิวไม่ได้เลย เราตัดเลือดร้อยไปแล้วนะครับ ตัดเลือดร้อยไปแล้ว อืม แล้วก็เหลือตังค์อยู่ เจ็ดสิบแปด บาท เจ็ดสิบแปด บาท เดี๋ยวผมจะทำการ reroll หมดเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นรอสักครู่นะครับ โอเค ประมาณนี้ครับ ไปกันต่อฮะ พอดีได้เม็ดใหญ่มาเม็ดนึงนะฮะ อย่างน้อยๆก็มาตีแบบ ลบดี ลบ buff ฝ่ายตรงข้าม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่เห็นไหม เราตีได้ เราตีได้เราลบเลยฮะ ลบเลย สามนงสามหน่วยฮะ ฝ่ายตรงข้ามก็มีการป้องกันการลบ debuff เอ้ย ลบ buff เหมือนกันนะฮะ แต่เราก็มี buff ขึ้นมา มี buff ขึ้นมาจากไหนก็ไม่รู้ เอาตี ตี ตีหน่อย ตีหน่อย เฮ้ย เข้าสบาย เอ้ย เดี๋ยว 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 เดี๋ยวเลือดเราก็ไหลเหมือนกันฮะ เลือดเราก็ไหลเหมือนกัน เราตี ตีเขาไม่ค่อยเข้าเลย อือหือ ไหนดูซิ damage เท่าไหร่ ก็เป็นร้อยเหมือนกันนะ <laughs> damage เป็นร้อยเหมือนกันนะ แต่ตีเข้าช้าเหลือเกิน ฝ่ายตรงข้ามมี Falcon Blade ฮะ มีไอ้นี่ไง สร้างเกราะมาเรื่อยๆฮะ สร้างเกราะมาเรื่อยๆ แต่เราแบบว่าลบ ลบของเขา ลบของเขา แต่ Empower เขาขึ้นเยอะมากเลยนะ ยี่สิบ หน่วยฮะ ยี่สิบ หน่วย Falcon Blade damage สี่สิบเจ็ด Empower ขึ้นจาก จากอะไรอะ จากไอ้นี่เหรอ ใช่แน่ๆเลย สร้างเกราะเยอะฮะ เขาสร้างเกราะเยอะนะ อ่ะ โอเค แส้สองอัน ถือว่าดี ถือว่าดีฮะ ถ้าสมมุติแบบว่าเรามีสมินงสมิน่าด้วยเนาะ ฮิสตอรี่ครับ ไป สามเกมฮะ ฝ่ายตรงข้ามมีแส้ธรรมดาหนึ่งอันฮะ แส้ธรรมดาหนึ่งอัน เกราะเรามี ร้อยเก้าสิบ หน่วยฮะ ร้อยเก้าสิบ หน่วย เราก็ป้องกันเต็มที่เหมือนกัน น้องหมาเนี่ย ป้องกันได้เจ็ดหน่วย เจ็ด สอง สิบสี่ เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด นะ ตี ตีเกราะเราก็ไม่ค่อยจะเข้า โดนเข้าเท่าไหร่ ดูดิ มีบวก บวก บวก ป้องกัน resist ป้องกัน ป้องกันพิษด้วย ป้องกันพิษแล้วก็บวกเลือดตัวเองด้วยนะฮะ มา ขออีกครั้งนะ ฝ่ายตรงข้ามฮะ คอสเบดลิปซอ เออ คอสเบดลิปซอครับ กับสนับมือ เราตี อ่า ฝ่ายตรงข้ามป้องกัน stun ด้วยนะฮะ มีการป้องกันกัน stun ด้วย อาตี้ อะไรมันป้องกัน stun เนี่ย อันนี้เหรอ อืม ไม่รู้เหมือนกันฮะ เดี๋ยวก็แพ้แล้ว นี่เรียบร้อยฮะ อะไรเขาป้องกันการ stun บ้าง ตัวนี้ปะ ชึบชึบชึบเช้งศูนย์จุดสามอัพเกนแอคเซสซอรี่ใช่คริ หรือเราป้องกันเขาใช่ไหม คือผมไม่แน่ใจว่าข้อความนี้มันขึ้นเพราะว่าเขาตีเราไม่เข้าหรือเปล่านะ ที่รู้ว่าหมวกกันน็อกของเราเนี่ย ป้องกัน stun ได้นะ ป้องกัน stun ได้สามสิบ สองอันก็ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่รู้สึกมันจะไม่คำนวณ ไม่คำนวณรวมกันนะ มันคำนวณแยกนะฮะ อย่างเช่นสมมุติฝ่ายตรงข้ามอะตีเรามาหนึ่งทีอะ ตีหนึ่งทีเนี่ยมันจะคำนวณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อน ถ้า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั้น ไม่สามารถป้องกันได้ อีกอันนึงก็จะคำนวณต่ออีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ มันก็เลยกลายเป็นว่าไม่ใช่ หกสิบ นะ เป็น เป็นการแบบว่าบล็อก สามสิบเปอร์เซ็นต์ สองครั้งฮะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สองครั้ง แต่ถ้าว่าไอ้ตัวเนี้ยดันคำนวณแบบทบรวมนะฮะ ทบรวมอย่างเช่นเนี่ยป้องกันการฮิวฝ่ายตรงข้าม สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ของหมวกไอ้ หมวก หมวกมืดอะ Cap on the Confirm ทุย ไอ้สองอันนี้นะ อันละ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็หัวใจดวงนี้นะฮะ ป้องกันอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ รวมกันเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ฝ่ายตรงข้ามฮิวไม่ได้นะครับ ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยฮิวไม่ได้ ปึ๊บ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  เจน มีไหมมันบอกไหม regen เนี่ยไหม regen เป็นศูนย์นะฮะ regen เป็นศูนย์ นั่นหมายความว่าเขาฮิวตัวเองไม่ได้นะ ขออีกครั้งแล้วกันนะครับ ฝ่ายตรงข้ามฮะ เล่นสาย curse ฮะ และมีการลบ curse ด้วย สาย curse ลบ curse Snow Stick ฮะ ถือว่าหาของได้ค่อนข้างดี แต่เราไม่มีอะไรลบ debuff นะ ไม่มีอะไรลบ debuff เลย ฝ่ายตรงข้ามครับ ทำน้ำแข็งกันสิบแปด ยี่สิบสาม นะ เขาก็ตีอย่างไว แล้วก่อนเราก็เพิ่มขึ้นมาจากไหนเนี่ย สองร้อย อ๋อ ฝ่ายตรงข้ามก็ตีไม่เข้าฮะ เขาตีไม่เข้า ตีไม่เข้า แต่ยาผมมันเปิดหมดแล้วนะฮะ ยาผมเปิดหมดแล้ว แต่ Empower ขึ้น หก ขึ้น เจ็ด ฝ่ายตรงข้ามลบ buff เราทิ้งเหมือนกันนะฮะ ลบ buff เราทิ้งเหมือนกัน ของเราล่ะ damage สิบหก สิบเจ็ด ฮะ ไม่มี buff ใช้เลย แล้วเรา เอ้า แล้วเขาก็ไม่มี buff เขาก็ไม่มี buff ให้เราลบ เราก็ไม่ ไม่มี buff ให้ใช้ เออ damage สิบสี่ หน่วยฮะ Falcon Blade damage หกเจ็ด หกเจ็ด ขึ้นไม่ได้แล้ว โดนน้ำแข็งไป ร้อยสี่สิบ ร้อยสี่สิบ ร้อยห้าสิบ ไปตรงข้ามเลือด สองร้อย แล้วแพ้ <laughs> เออเว้ย โดนสายนี้เข้าไป เขาทรมานจัดเลยนะ ดาไอเนี่ย โดนน้ำแข็งไป ร้อยหกสิบ หน่วยฮะ แล้วเขาก็ไม่มี buff อะไรขึ้นมาให้ตัวเองเลยนะฮะ ไม่มี buff เลยนะ มีอะไรบ้างที่เขาใช้ มีแค่ Snow Stick สองอันครับ Snow Stick สองอัน แล้วฝั่งเขาไม่มี buff อะแล้วมาลบ buff เราอะ damage เราไม่ขึ้นนะฮะ คือแบบกลายเป็นศัตรูโดยธรรมชาติอะ อืม ศัตรูทางธรรมชาติเลยนะฮะ ไม่มี buff ให้ลบไม่พอ มาลบ buff เราทิ้งอีกต่างหาก เหลือแค่ debuff ที่เราลบไม่ได้ฮะ แม่ ทำไปได้ นะ ขออีกครั้งแล้วกันนะฮะ ฝ่ายตรงข้าม ไม่มีอาวุธ อ๋อมี มีอันนึงอีกหนึ่ง Call of Attack ฮะ มีกรงเล็บอยู่อันหนึ่ง นอกนั้นเป็นโล่หมดเลยฮะ อุ้ย เขาเด้งโล่แข่งกับเราเหรอเนี่ย เฮ้ย เถื่อนเกิน เถื่อนเกินไปหรือเปล่า เขามี shielded ฮะ shielded ของเขา trigger กับโล่ trigger กับโล่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เราไม่มี stamina ใช้ แต่ buff เรามีนะ buff เรามีครับ ของเขาก็มี ของเขาก็มี อ่ะ ชาติไหนจะตาย อ่ะ ตี เราตีเขา เขาตีเราอยู่ตรงนี้แหละ แล้ว แล้ว regen เราขึ้นไป เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบหก แล้วฮะ Empower เรามันไม่ trigger ขึ้นมาเหรอ หรือยังไง ใช่ครับ ไม่ trigger ขึ้นมา เพราะว่าเราไม่มี stamina ในการ trigger นะ อ่ะ เอาดิ regen เก้าสิบ regen เก้าสิบ หน่วย ฝ่ายตรงข้ามเขาก็มีไอ้นี่เหมือนกันนะ คิวเบิร์ดฮะ ของเราเกิดอะไรขึ้น มันมีแค่แส้นะครับ ดูดูสี่เหลี่ยมสีเขียวนะ มีแค่แส้เท่านั้นนะครับ ที่จะทำให้ regen เราเนี่ย เปลี่ยนเป็น Empower นะฮะ เพราะมัน trigger แค่สองจุดนะ จุดนี้กับจุดนี้เท่านั้นนะครับ ส่วน สี่ จุดที่เหลือเนี่ย ก็มีแส้เนาะที่ทำแส้สองอัน มีหัวใจดวงนี้ แล้วก็ Falcon Blade ฮะ ก็เลยทำให้เราอะ regen แค่ เอ้ย สร้างแค่ regen นะ ไม่สร้าง Empower นะ Empower ได้น้อยมากนะครับ แต่ฝ่ายตรงข้ามนี่ดิ กรงเล็บเขา damage ยี่สิบห้า ถามว่าถ้าดันดาดก็อาจจะชนะนะ อาจจะชนะฮะ เพราะมี regen ด้วย Empower ด้วย แล้วเขาก็เด้งดีด้วยนะ แต่มันติดที่ว่าเราโกงมาไง <laughs> เราโกงมาฮะ และอีกอย่างหนึ่งถ้าเขาใช้มีดแทนอ่ะ ผมคิดว่าน่าจะแรงกว่านี้นะ ทอนเบิร์ดฮะ เขามีทอนเบิร์ด น่าจะเปลี่ยนเป็นเล่นมีดอ่ะ แอบเสียดายอยู่ฮะ เสียดายจริงๆ โอเค ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วย ไว้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ